โอ้โหเอาเรื่อง
โอ้โหแล้วต้นเดือนอ่ะน้ำไฟเน็ตโทรศัพท์
อืม เดี๋ยวไฟเออน้ำไฟเน็ตอีกอะ น้ำมันก็เออน้ำมันก็เบาหน่อยใช้มอเตอร์ไซค์ ห้าสิบบาทก็ขับได้สองวันสามวัน
คิดคิดกันได้แล้ว ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นวันๆไป
เงินใช้เร็วสรุปได้เลยเงินใช้เร็วมากบอกได้เลยนะ พันแป๊บเดียวหมดพันนึงอะแป๊บเดียวหมดแล้ว ค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน
แล้วยิ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ
อืม หนักๆอะผมเบื่อเรื่องเรื่องกับข้าวอย่างเดียวอะ
คุณนพรยัง
อย่างอื่นอย่างอื่นยังไม่ค่อยเท่าไหร่อะ
ยังดีอะไม่ต้องส่งเงินกลับบ้านบางคนส่งเงินกลับบ้าน
เออแต่แต่เออแต่พ่อไม่ค่อยได้ให้อ่ะ
บางคนส่งเงินกลับบ้านอ่ะเดือนหมื่นกว่าส่งพ่อแม่ห้าพันละเหลือห้าพัน
เออใช่คนที่ส่งเออ
ห้าพันทำอะไรอ่ะ
น่าเห็นใจอยู่ ไอเราเราไม่เคยให้เลยไง เขาก็ไม่เรียกร้องเอาด้วยแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ไปยุ่งของเขาด้วยอย่างพ่อเนี่ย
อืม
ผมทำงานผมก็ไม่ได้ให้เขาแต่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 เรื่องเขากินนะอย่างเย็นๆอย่างเงี้ยผมรู้พ่อผมกินอะไรผมแวะตามตลาดนัดที่เจอกับพี่เจี๊ยบเนี่ย
อืม อืม
พ่อผมชอบกินพวกปลาดุกย่างอะไรผมเจอผมก็ซื้อไปให้เขาด้วยไปบ้านเราด้วย บ้านแม่ยายด้วย
อืมก็ลอง
ซื้อฝากเขาเออมีมีแต่แต่ตังเงินเดือนออกมาไม่ได้ให้
ลองคิดดู
เขาก็ยังทำงานเขาได้ด้วยไง แล้วเราก็ไม่เคยไปกวนเขา
แล้วถ้า ลองคิดสภาพคุณนพรเช่าบ้านอยู่อะ
อืม
พอไหม
เออน่าเห็นใจอยู่ก็ใช่อะดีก็ยังถามถามชีวิตแต่ละคน แตกต่างกันไปอ่ะ
นี่เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ ทุนทุนชีวิตคนเราไม่เท่ากันไง
อืมอืมไม่เท่ากันใช่เราก็เห็นใจ
เพราะฉะนั้นความความดิ้นรนมันก็เลยไม่เท่ากัน
ไหนจะห้องไหนจะค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถค่าผ่อน
อืม
ก็น่าเห็นใจอยู่ที่เขาบอกเขาบอกกันน่ะ
ไม่ถ้าเราทุนน้อยเราก็ต้องขยันมากขึ้นไงใจใจผมคิดนะ
ตอนนี้มันใช้ชีวิตยากเหมือนกันนะพี่นะตอนเนี้ย
อืม โอ้โหสุดคูล
บอกได้เลยนะไม่ใช่มีเฉพาะพวกเรานะ
ขนาดผม
รอบรอบด้านหมด
ผมมีตังค์ผมยังยังต้อง save ของแต่ตัวเองเลย
นี่แย่ๆแล้วนะเนี่ยไปดูสิ ไม่มีหรอก
เพราะฉะนั้นที่น้องบอยบ่นนี่ เบเบมากเลยแบบพื้นฐานมากเลยอ่ะ คนอื่นหนักกว่าแกเยอะ
เยอะยังมีเยอะกว่าเราเยอะบอยโอ้โห บอกได้เลยนะ เพียงแต่ว่าเขาจะพูดไม่พูดกันแค่นั้นน่ะ
อืม ยิ่งยิ่งเป็นหนี้ไอ้ร้อยละยี่เลยนะ
โอ้โห
<laughs> แทนที่จะเลี้ยงครอบครัวอย่างเดียวเลี้ยงไอ้ไอ้บังอีก
อืม เงินใช้เร็ว
นะไอ้นี่
โอ้
นอกระบบพยายามหาไอ้ในระบบมาโปะปิดซะ
พันหนึ่งแป๊บเดียวพันหนึ่งแป๊บเดียวไอ้
อย่างน้อยก็เบาดอก อืม
โอ้โหสมัยก่อนวัยรุ่นนะสมัยก่อนเด็กๆวัยรุ่นนะโอ้โหมีเงินพันดีใจยิ่งหายเลย
<laughs> ต่อ
ถือถือว่าเยอะแล้วพันหนึ่งนี่ใช้ไปเถอะโอ้โห
ต่อ แล้วตอนนี้อะ
โอ้โหตอนนี้พันหนึ่งนะนึกว่านึกว่าร้อยเดียว
<laughs>
โอ้สมัยก่อนผมวัยรุ่นผมจำได้เลยมีตังค์เก็บพันหนึ่งดีใจที่หายเลยสมัยก่อนอายุสิบเจ็ดสิบแปด เที่ยวไปเถอะน้ำมันลิตรละสิบกว่าบาท โอ้โหสมัยก่อน มีพันเดียวก็ดีใจแล้วโอ้โห
ตอนนี้พันหนึ่งไปตลาดได้อะไรมั้งเอ่ย
โอ้โห พันหนึ่งใจเสียเดินไม่ได้เลยตอนนี้
<laughs> ใช้ใช้คำว่าใจเสียเลยเหรอ
เรียบร้อยเลย พันหนึ่งนี่นะบอกได้เลยนะตอนนี้นะ
โอ้
โอ้โห
มันประคองตนให้ดี
ก็มาจากมาสอน
ค่าครองชีพมันสูงนะพี่เจี๊ยบ
โห
ค่าครองชีพสูงเราก็ตายห่าแล้ว พอเราต้องกินต้องอยู่กับมัน
อย่าทีนะ
อืม เรื่องเงินนี้มันเป็นเป็นเรื่องตั้งแต่
อะไรกันหรอ
เราอยากมาสอนกูให้เราอยากซื้อ
เกิดยันตายอ่ะ
มันเงาตามตัวพี่
ของ
โอ้
เจี๊ยบ
อืม
น้ำน้ำมันไฟน้ำ พวกอันเนี้ย
อันไหน
คุณไปอยู่ตรงไหนคุณก็โดน
จะทำเนี่ย
ดีไม่เจอค่า
อะไร
น้องผมมาแล้วผมจะทำงานผมแล้ว
นี่
เออ
เออ
น่า
เรื่องวันนี้เงาตามตัว
เดี๋ยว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 มันให้เมียมาจัดการเดี๋ยวจะสวยเดี๋ยวสวย
เออ
หนีไปไหนก็ต้องโดนน้ำไฟค่าห้อง
เอา เฮ้ย
ค่าเน็ตเน็ตมือถืออีก
หนีไม่พ้น
แย่งกันหมด
เออ
ไอ้พวกนี้นี่
ดูดิ
นี่เงาตามตัว ไปสุดทั่วโลกก็หนีไม่พ้นยังไงยังไงก็ต้องโดน ไปที่อื่นก็ต้องไปโดนห้องห้องเช่า
<laughs> บางคนโทรศัพท์ไม่ได้มีเครื่องเดียวนะเติมเน็ต <laughs> บ่อยถ่าย
เออ
hotspot ใส่กัน
อยู่บ้านตัวเองก็ต้องโดน ฉันตายไปแล้วเนี่ย
อืม
ถึงจะหนี
ถึงได้บอกไงเรื่องเงินเป็นเรื่องตั้งแต่เกิดจนตาย
ถึงถึงจะหนีไม่พ้นน้ำไฟนี่นำอยู่กับเราเย็นจนเราตายอ่ะ ตายยังไม่พอนะไปโดนรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วอีก
ส่งส่งต่อส่งต่อพฤติกรรม
หนีไม่พ้นไงไอ้ดีพวกนี้หนีไม่พ้น ตามเราไปอยู่เย็นยันเราตายยังไปตกมรดกไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวขึ้นขึ้นเงินเนี่ยเดี๋ยวต้องจับตาดูอีกเรื่องอะไรรู้ป่ะพี่
ของใช้
ไม่ใช่โรงงานจะอยู่ได้กี่โรงเนี่ย
อืมผมก็ว่า
น่าจะมีส่วนกระทบไหม
โอ้จะจะเหลือเหรอ
มีดิ
เออก็นั่นนะดิ
อย่างแรงเลย
เออ
ก็คุยกันอยู่เนี่ย
ทำไมจะไม่มีชั่วโมงอะอาจจะลดปริมาณลงหรือ
มี
เออ
ค่าใช้จ่าย
โอ้โห
โอทีอะไรมันตัดอยู่แล้วแหละ
ก็เนี่ยนะ
เดี๋ยวยังรู้มาตรการมันจะมีอะไรต่อเลย
ทีแรก ก็ทีแรกว่าจะไปเอาไอ้นั่นสักตวงยังต้องเบรกเลยเนี่ยไปกล้าพูดเนี่ย
อืม
เอาไปเถอะ
โอ้โหยังต้องเบรกเลย มองมากำเงินเห็นเงินโอ้โหเฮ้ย
ให้ซื้อเถอะ
เนี่ยถึงได้บอกไง อยากได้สุดหัวใจอยู่
เออ เขาเรียกว่ามีเพื่อเมื่อพร้อม
โอ้โหยังต้องโอ้
อืม
เอาเอาต้องพร้อมมันมีผ่อนวันสองวันหมดน่ะ
โห ยังต้องกันไว้เลยพี่โอ้ยบอกว่า
เออมัน
มันทำใจเสียเลยอ่ะ
ของชอบอะมีก็อยากซื้อก็ซื้อได้แต่มันเราไม่รู้อนาคตไง
อืม
ถ้าเกิดแบบ
โอ้โห ปากท้องมันหิว
แต่พูด
เออ
เออ
เนี่ยมันกลัวตรงเนี้ย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวพวกจะกัน
ซื้อซื้อซื้อช้าไปรถเป็นไงอ่ะเจอเศรษฐกิจอย่างนี้ตกถล่มทลายอีก
เออ เออหมายหมดไปแล้วมันก็ใช่
อืม
โอ้โหถ้าซื้อตั้งแต่สมัยรุ่นไอโจอยู่ก็
นั่นน่ะเนี่ย เออหมายหมดไป
โอ้หมดแล้ว
หมดไปนานแล้วสามปีสี่ปีห้า
พร้อมๆกันแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
เพราะตอนนั้น
ปี
เออรอรอรอ
ยังไม่เกิดวิกฤตอะไรไง
ตอนนี้จะมาเริ่มนับหนึ่งไปซื้อเฮียเลยโอ้โห
ไง มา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 คิดตอนนี้มีแต่คนก็สายหน้า
ไม่มีใครกล้าไปซื้ออะไรแล้วตอนเนี้ย
ไม่ถูกเขามีแต่คนเตือนออกไม่ถูกไม่ถูก
ไม่ถูกก็ใช่พี่ไปเล่นกันสมัยยิ่งลักษณ์ยิ่งรุ่นทักษิณ
เออไม่ได้ตั้งแต่สมัยไอโจ
มาเล่นตอนนี้มีแต่คนก็สายหน้า
ไม่ไม่ซื้อตั้งแต่สมัยโจมาซื้อใหม่ๆตอนช่วงนั้นไอโจมันซื้อเราซื้อพร้อมกันพร้อมไล่ๆกัน
รถนะรถนะตอนเนี้ยนะ ออกป้ายแดงมานะโอ้โหพวกตัดหน้าที่บ่ายไม่ใช่ดีใจ
ป่านนี้แม่งผ่อนหมดไปแล้ว
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย วิ่งตามช้าเขาไปแล้ว
ช้า
แล้วยุคเนี่ย
ก็นั่งผ่อนไปหาดี
เอานี่เอาเอาเอานี่เป็นล้านมานั่งผ่อนนะ คิดดูดิจะกินจะดูดน้ำเกลือป่ะ
<laughs>
แต่นี่ก็ชอบอยู่ตอนนี้ซื้อมันมันไม่ขายขายของที่ไหนอะ
โอ้โห อะไรเลย
ไม่
ถ้าจะให้ฟรีให้ให้คักไม่ต้องฟรีดาวไปเลยให้ฟรีดาวไปเลยตอนนี้
ซื้อ ซื้อมาน้ำมันประกันพรบ
แล้วนี่ ประกันให้เออแล้วนี่มาลอยไอ้กฎที่เฮียอะไรก็ออกมาอีกห้ากันยา
เออ ป่ะ เออ
เออ
หนุกนานหนุกนาน
สุดๆแต่บอกได้เลย
เงินสดไม่มีไว้ในกระเป๋าก็ไม่ได้นะพี่เจี๊ยบมันมีสิ่งของพวกนี้มันใช้ซื้อเงิน
ไม่เออ จะถึงได้บอกว่า
มันใช้ซื้อกับข้าวไม่ได้นะ
ให้มีเงินสำรองเอาไว้ไง
อืม
มันอุ่นใจจริงๆนะ
เนี่ยแล้วแล้วโรงงานเนี่ยอย่างมันเลี้ยงคนไว้เป็นพันๆคนเยอะกว่าเรามันจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
อันนี้
นั่งคุยกันอยู่เนี่ย มันอย่าชะล่าใจสินะ
เนาะมันก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ
โหพี่ หัวละยี่สิบกว่าบาท
วางวางเกมไว้ครึ่งครึ่งอ่ะ
ทั้งโรงงานเท่าไหร่ เออก็เอาเรื่องมันจะพังกี่โรงเนี่ย ยังไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้โห นครปฐมด้วยเอ้า
ก็นั่นน่ะดีพี่บอกเลย กำเงินไปซื้อข้าวกินกันก่อนเลยว่า ว่าเริ่มมาจะไม่ค่อย work แล้วล่ะ
ก็
โอ้โห
จิ๊บเตือนแล้วตั้งแต่ต้นแล้วไม่ไม่ค่อยมี
อืมเนี่ยพี่เจี๊ยบค่อยดูนะผมเอาเถอะขึ้นเงินหนึ่งตุลาเมื่อไหร่ไม่เกินสิ้นปีรู้ผล
อ่า
ว่าว่าจะปิดกี่โรง ยักษ์ใหญ่ไปก่อน ไอ้ร้อยสองร้อยคนนะไม่เท่าไหร่หรอก ยักษ์ใหญ่ไปก่อนแน่นอนไอ้ที่เลี้ยงพนักงานได้เป็นพันๆคนน่ะ
เออพันพัน
ไปก่อนแน่ส่งออกไม่ดีก็จบแล้ว <laughs> เอาเรื่องอยู่ แล้วเดี๋ยวนี้พี่ดูนะพี่นะ
มันก็ต้องฉลาดกิน
มันไม่ได้ยกกันเป็นถุงๆนะ
กล้วยเซเว่นเจ็ดแปดบาทเนี่ยยอมซื้ออะไม่ได้ซื้อแบบเป็นหวีนะกล้วยหอมอะ
อืม คนกินคนกินมันฉลาดกินแล้วนะ
กินไม่ทันเน่าอีกทิ้งอีก
เออ แก้วมังกรแก้วมังกรนะผมเห็นนะแทนที่ซื้อโลแม่งซื้อลูกเดียว โอ้
ซื้อเยอะอยู่คนเดียวแล้วก็เน่าดิ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเราเห็นมาแล้วไงแล้วเราไปคุยกับพวกชาวสวนด้วยพี่ปานะอาพี่น้องเราก็ทำสวนอยู่เราไปแลกความคิดเห็นกับเขาอะ
อืม
โอ้แล้วข้าวของแพงพี่เจี๊ยบไหนจะถุงไหนจะกระดาษไหนจะคนจ้าง ทำโอทงโอทีอย่างเราเนี่ยมีเหมือนกันชาวสวนเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห พัฒนานะพี่
เออ
ถุงกระดาษแพงจะได้ห่า ยงยาฉีดมาลงแมลงเนี่ยขวดละเป็นพันๆ ผงปุ๋ยเนี่ยกระสอบละสองสามพันนะพี่ เอาเรื่องเขาบอก โหตอน
หนักหนักยุคนี้
ตอนนี้ไม่ใช่หมูหมู
คุณคุณคุณกำลังจะบอกว่าการใช้ชีวิตยุคนี้ไม่หมูเลยใช่ไหม
ไม่หมูไม่หมูถ้าชาวสวนร้องนี่ใช้ไม่ได้แล้ว ไม่หมูพี่ยิ่งไปจ้างเขาหมดเลย ทำไมทำเองนะบางครั้งทำไม่ทันของเสีย
เออ โอ้
นี่มันเป็นอย่างนี้พี่ไม่ได้กินง่ายๆพี่เจี๊ยบคันถ้าไปจ้างเขา หมดกำไรไปกินกับคนจ้างหมด
โอ้
โอ้โห
งั้นก็เปลี่ยนเป็นพ่อค้าคนกลางไม่ดีกว่าเหรอ
เออพ่อค้าคนกลางรวยพี่ไอไอแบบว่ารับของเราไปขายอ่ะเอาเอาของเราไปขายก่อนเงินเอามาให้ทีหลัง
เออ เออแค่นั้นพอ นั่นแหละ
เออใช่ถ้าเป็นพ่อค้าคนกลาง เออแนะนำเลยสุดยอด รวยๆกันทั้งนั้นแหละพ่อค้าคนกลางอ่ะ มันไปเอาของของเราไปขายในตลาดไทยในถิ่นเมืองนะ
เออ
พอผลสุดท้ายกูขายหมดกูเอาตังค์แม็กมาให้มึงกำไรกูมา มึงมึงทำของให้กูสวยกูให้ราคามึงดีเออมันเล่นกันแบบนี้
เนาะ โอ้โหนี่มัน
ชาวสวนชาวสวนส่วนใหญ่สู้พ่อค้าคนกลางไม่ได้
ผมว่าไม่ผมว่าไม่น่าได้
โอ้โหพ่อค้าคนกลางรวยพี่เจี๊ยบ
อืม
มีแต่รวยก็รวยอย่างเดียวก็มันเอาของเราไปขายเอาไปกินกำไรอ่ะมันเคกับเราไว้ก่อนเราไม่ต้องจ่ายเงินสดก่อนนะเดี๋ยวก็
เออไปหาเงินมาก่อนแล้วค่อยจ่าย
อ่ะใช่ครับนั่นแหละเป็นอย่างนั้นเนี่ยแม็กแม็กแม็กไว้เป็นแพ็คแพ็คเลย
ว่า
เห็นมาหมดแล้ว ของไม่สวยกูให้มึงถูก
เดี๋ยวกดราคาอีก
กดนะ
แต่จริงๆพอถึงแล้วเริ่มไปคัดต่อ
ใช่
เราไปเป็นพ่อค้าคนกลางกันเถอะ
ชาว ชาวสวนก็เอาเรื่อง
แล้วแล้วคุณมีความคิดเห็นว่าไงฮะระหว่างเกมกับ <laughs> กับคุณตอนบ่ายเนี่ย
เออผมเอาดีแล้วให้เขาเล่นเฮีย ไม่อยากเข้าลืมไปเลยว่า เดี๋ยวตามเลยเนี่ย มันบอกว่ามันบอกว่าไงรู้เปล่าต้อง
ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยงนะผมมาเที่ยง
เนี่ยความความกดดัน
เขาเรียกผมด้วยนะเขาเรียกตัวเขาว่าผม
ความกดดันของพนักงานโรงงาน
นี่ไงวันนี้ไปดิ